ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูย่ามท่าคตครูยศท่าข้ามอีกแล้วนะครับแฮ่ นะครับ วันนี้เรามาแบบสาระนะครับ เกี่ยวกับดนตรีนะครับ อันนี้คือพิณนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประจำภาคอีสาน มีอยู่สามสายนะครับ สายหนึ่งนะครับ สายสอง สายสามนะครับ สายที่หนึ่งมีเสียงว่ามีนะครับ มี สายสองนะครับลา สายสามนะครับ มี มีต่ำนะครับ มีต่ำ ถ้าเกิดเวลาเราจะตั้งสายเราต้องตั้งตามตัวนี้นะครับ เราเอาสายที่หนึ่งว่ามีไว้ก่อนนะครับ ไม่มีเราไปหยิบขลุยขลุยนะครับขลุยมาเป่า หรือไม่งั้นเราให้ฟังเสียงลักษณะนี้นะครับ แต่ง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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็สายที่สามแล้วก็ให้มันเสียงเหมือนกับสายที่หนึ่งแต่ว่าเป็นเสียงต่ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบฟังเพลงนี้กันนะครับ เพลง อะไรมาฟังกันดูนะครับ เชิญนะครับ เดี๋ยวจะเข้ากับเสียงกีตาร์นะครับ โดยกีตาร์จะต้อง เริ่มต้นด้วยคอร์ด A minor นะครับ A minor นะครับ เริ่มเลยนะครับ
ยามสนธยาหมู่นกกาบินกลับรัง เสียงแคนแก้วดัง ชวนฉันฟังเพลินอุรา สุขนักหนาฉันเพลินอุรา สุขนักหนาฉันเพลินอุรา
ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ
ไลค์ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ว่าเจอกันละกันด้วยบ๊ายบาย